สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมีไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Swords นะครับหรือว่าไพ่7ดาบ ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับเขากำลังเหมือนกับ แอบมองแอบส่องคุณอยู่นะครับจากความรู้สึกที่เขาเคยแอบทำร้ายคุณเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับถูกใครสักคนหนึ่งทำร้ายอะนะครับเราไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราได้ลงคอนะครับเราไม่คิดว่าเขาจะเหมือนกับแอบทำร้ายแอบทำอะไรที่มันปิดบังเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์เลยว่าเหมือนกับคุณสร้างบ้านให้กับเขาว่าเรารักเขาเราไว้ใจเราเชื่อเขาแต่เหมือนกับเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาแอบซ่อนแอบบังนะครับแอบทำร้ายเราลับหลังหรือแอบทำร้ายเราหรือแอบโกหกเราอะเหมือนเขาลืมคำสัญญาเหมือนเขาลืมความมั่นคงเหมือนเขาลืมบ้านหลังนี้ไปแล้วว่าเนี่ยเป็นบ้านของเรานะนี่เป็นบ้านของความรักของกันและกันนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักของคุณที่เขาเลิกราคุณไปเนี่ยยังมีการแอบมองแอบส่งนะครับก็มีแอบดูแอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่าถามว่าทำไมเขาถึงไม่กลับมาเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเป็น7ดาบเห็นไหมครับ ที่เขาแอบมองแอบส่งแล้วเขาไม่กลับมาหาคุณเนี่ยก็เพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรที่ผิดไปด้วยคุณเขาอาจจะทำโกหกนะครับหรืออาจจะมีอะไรที่ปิดบังหรืออาจจะมีคนอื่นนะครับจนทำให้เขารู้สึกว่าเขากลับมาหาคุณไม่ได้แต่ไพ่7ดาบใบนี้บอกว่าถามว่าเขารู้ไหมครับว่านี่คือบ้านที่เขาทำลายนี่คือบ้านที่เขาทำร้ายมันเนี่ยเขารู้ไหมเขารู้เพราะเห็นภาพของบ้านหลังนี้เห็นไหมครับที่มันล้อมรอบเขาอยู่เนี่ยแต่เหมือนกับเขาเนี่ยแอบเอาดาบแอบเอาความเจ็บปวดเนี่ยมาทิ้งไว้กับเรา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนหลังคุณเนี่ยเหมือนเขาแอบมองแอบส่งนะครับแอบมองแอบส่งคุณอยู่แต่ยังไม่กล้ากลับเข้ามาเพราะเขากลัวว่าสิ่งที่เขาทำร้ายกับคุณไว้เนี่ยทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจเนี่ยนะครับหรือมีปัญหากันเนี่ยเขาคิดว่าเหมือนกับมันทำลายความเชื่อใจอะทำลายความมั่นคงทำลายความรักที่มีค่าแก่กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณอาจจะเชื่อใจเขาคุณอาจจะให้บ้านกับเขาไปคุณอาจจะรักและมั่นคงกับเขามากๆเลยแต่เราไม่คิดว่าเขาจะเลือกคนอื่นแต่เราไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราได้ลงคออ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันครับใบนี้บอกชาวราศีกันย์ท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาคงรู้แหละว่าเขาทำลายสิ่งที่ดีที่สุดเขาทำลายบ้านหลังนึงเขาทำลายความมั่นคงความเชื่อใจของชาวราศีกันย์นั่นเอง นะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Sun นะครับเป็นภาพของพระอาทิตย์เห็นไหมครับแสงสว่างที่มีเด็กสองคนนี้จับมือกันอยู่ เพราะฉะนั้น The Sun ในที่นี้บอกชาวราศีกันย์ท่านว่าคุณคงอยากจะบอกเขาแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราพยายามเข้าใจเขามาตลอดพยายามให้อภัยเขามาโดยมาตลอดนะครับพยายามปรับความเข้าใจเราคิดว่าถ้าเกิดเขากลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยคนที่เลิกรากันไปคนที่เขาทิ้งกันไปเนี่ยถ้าเกิดเขามาอีกครั้งนึงเนี่ยเราก็พร้อมจะให้อภัยเขาเสมอ เพราะฉะนั้น The Sun หมายความว่าคุณอะถามว่าโกรธเขาไหมเกลียดเขาไหมคุณอาจจะเหมือนกับให้อภัยเขาไปแล้วแต่ใจยังเจ็บอยู่ที่ว่าเราไปสร้างความมั่นคงสร้างบ้านให้กับเขาอะรักเขาอะแต่เขากลับทำร้ายเราได้ลงคอ เพราะ The Sun หมายความว่าอะไรหมายความว่าชาวราศีกันย์คงอยากจะบอกเขาว่าเราให้อภัยนะเราขอโทษนะถ้าเกิดเราไม่ดีพอเราขอโทษนะที่เป็นแบบนี้นะครับที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความอุ่นไม่ใช่ความเข้าใจแต่ The Sun หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณทำมาตลอดคือความรักความห่วงใยความเข้าใจเขามาโดยตลอดอะพยายามปรับความเข้าใจก็แล้วพยายามทำให้ความเข้าใจกับเขาก็แล้ว แต่เห็นไหมครับผมว่าต่อให้ดีแค่ไหนอะต่อให้รักเขาแค่ไหนต่อให้เชื่อใจหรือพยายามเขาแค่ไหนเนี่ยไพ่เจ็ดดาบหมายความว่าเขาอาจจะมองว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยไม่ดีพอ ก็เลยทำร้ายความเชื่อใจก็เลยทำร้ายความรักความให้อภัยที่ชาวราศีกันย์มอบกับเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ขอทำนายเลยครับความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยใครหลายคนถ้าเกิดมีปัญหาคนที่คุณรักนะครับหรือว่าไม่เข้าใจกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ตอบไว้ก่อนเลยว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจคุยกับเขาเสมอคุณพร้อมที่จะเข้าใจเขาเสมอพร้อมจะเหมือนกับเปิดกว้างให้เขาเสมอในการที่เหมือนกับดูแลห่วงใยใส่ใจให้อภัยกันนึกถึงครั้งแรกที่เป็นเด็กเห็นไหมครับเด็กสองคนจูงมือกันน่ะนึกถึงวันวานนึกถึงอดีตที่เราเคยอยู่เคียงข้างกันที่เราเคยมีความสุขที่เราใจแลกใจกันแต่วันนี้เจ็ดดาบ หมายถึงว่าเหมือนกับเขาเปลี่ยนแปลงไปอ่ะเหมือนเขาเปลี่ยนไปอ่ะนะครับเหมือนกับเขาไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยรู้จักไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยจับมือกันเคยยืนอยู่เคียงข้างกันแล้วก็กลับมารักกันเสมออ่ะ เพราะฉะนั้นเจ็ดดาบไม่นี่คือหมายความว่าความรักที่คุณให้เขาเนี่ยชาวราศีกันย์ให้เขาเนี่ยเหมือนกับคนที่เชื่อใจไว้ใจนะครับแต่เขากลับเอาความเชื่อใจความไว้ใจของเราเนี่ย นะครับไปทำลายหรือโกหก นะครับหรือปิดบังซ่อนเร้นหรือแอบทำร้ายเราเนี่ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้คนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเป็นไพ่ขึ้นมาว่าพระราชาถือเหรียญหรือว่า King of Pentacles ขอตอบว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย เขายังรู้นะว่าคุณทำอะไรเพื่อเขาบ้างเพราะเห็นภาพของพระราชาคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถือเหรียญไว้ในมือก็คือถือชาวราศีกันย์ไว้นั่นแหละ ผมขอตอบด้วยคนรักของคุณเขาอาจจะทำร้ายคุณไปหรือที่เลิกกับคุณไปนะครับหรือทิ้งคุณไปหรือทำอะไรที่มันมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจไม่ชัดเจนกัน นะครับอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคนอื่นหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ก็ตามนะ แต่สุดท้ายครับ The Sun เข้ามากับ King ถือเหรียญ ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้คือหมายความว่าสุดท้ายเขาจะเข้าใจว่าคนที่ห่วงใยและรักเขามากที่สุดและไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยก็คือ The Sun ก็คือชาวราศีกันย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ King ถือเหรียญหมายถึงอะไรครับ หมายถึงคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน เขารู้นะว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนเพราะเขายังถือคุณไว้อยู่เห็นไหมครับ เขายังมีเขาได้รับความรักได้รับสิ่งดีๆได้รับเงินทองได้รับความสุขใครหลายคนอาจจะไปดูแลเขาช่วยเหลือเขาเรื่องเงินอาจจะไปดูแลใส่ใจเขาเรื่องความรู้สึกนะครับหรืออาจจะช่วยเหมือนกับโปรเทคเขามาตลอดทำให้เขามีคุณค่าทำให้เขามีความสุขมาตลอดเพราะคุณเชื่อใจเพราะคุณไว้ใจเขามาตลอดแต่สุดท้ายคนที่รักเห็นไหมครับคิงถือเหรียญ คนรักของชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาค่อนข้างจะชัดเจนเป็นคนดีมากๆเลยเป็นคนที่เคยรักเรามากๆเลยถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมตอนนี้เขาก็รักคุณอยู่แต่เหมือนกับพอเขามีความสุขพอเขาได้เงินได้สิ่งที่มีค่า ก็คือหัวใจของชาวราศีกันย์ไปเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่เจ็ดดาบ กลับกลายเป็นคิดว่าทำอะไรกับเราก็ได้กลับกลายเป็นคิดว่าจะทำร้ายมันวันไหนก็ได้เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้อาจจะดีเกินไปหัวใจห้องนี้อาจจะดีเกินไปจนทำให้เขาเนี่ยเอาดาบตรงเนี้ย7ดาบเนี่ยนะครับมาทิ่มแทงหัวใจเราทีละเล่มทีละเล่มอ่ะ นั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้คือหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์เนี่ยไม่ว่าคุณจะถูกคนรักหักหลังหรือเลิกหรือมีปัญหาความรักมาหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยผมขอตอบว่าคนรักของคุณจะเข้าใจ คนรักของคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาเพราะสิ่งดีๆที่คุณให้กับเขาไปครับ จะกลับมาเป็นคิงถือเหรียญคือเหมือนกับคนที่เหมือนกับเขาเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณว่ายังไงคุณก็รักเขายังไงคุณก็ให้อภัยเขา นะครับเพราะฉะนั้นคิงถือเหรียญหมายความว่าเขากลับมาเพราะส่วนหนึ่งคุณทำดีไว้เยอะทำดีไว้มาก นะครับทำดีกับเขาขนาดนี้เขาเลยกลับมานั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาสำหรับ The Lover นะครับไพ่ใบนี้เป็นเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงที่มีความรักที่มีความสวยงามที่เป็นโรแมนติก เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคุณมีหัวใจที่มันยิ่งใหญ่คุณมีความรักที่มันบริสุทธิ์อ่ะเหมือนกับอดัมแอนเอวาเหมือนคู่รักที่เป็นคู่กันอ่ะเพราะฉะนั้น The Lover ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่าเดือนธันวาคมเนี้ย คุณกันหลายๆท่านเนี่ยผมขอตอบเลยว่าคนรักของคุณจะกลับมาเข้าใจความรักของคุณคุณมีหัวใจที่มีค่าเพราะสิ่งที่คุณมีหัวใจที่มีค่าเนี่ยแหละเขาถึงกลับมามันอาจจะเป็นการเฉลิมฉลองเป็นความรู้สึกที่สวยงามเป็นความรักที่สวยงามมาโดยตลอดที่มอบกับใครคนหนึ่งไปเพราะฉะนั้นขอตอบคุณแค่นั้นแหละว่าใครถูกทิ้งใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับหรือใครที่รู้สึกเหมือนกับถูกเขาทำร้ายถูกเขาหักหลังเนี่ยเขายังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ เขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่นะแต่ที่เขาไม่กลับมาเพราะเขายังทำร้ายคุณอยู่อาจจะมีคนอื่นอยู่หรืออาจจะยังคิดไม่ได้ แต่เห็นไหมครับว่าสุดท้ายเขาจะเข้าใจสุดท้ายเขาจะตามหาความรักความมั่นคงเนี่ยเขาอาจจะเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปเดินออกจากชาวราศีกันย์ไปนะเพื่อไปหาคนอื่น แต่สุดท้ายครับ The Lover เขาจะรู้ครับว่าใครคือคู่ของเขาใครคือคนที่รักเขามากที่สุดใครคือคนที่มีหัวใจที่มีค่านะครับหัวใจแห่งความรักหัวใจแห่งความจริงใจเพราะฉะนั้นไพ่ The Lover ใบนี้ขอทำนายชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณมีหัวใจที่มีคุณค่าอยู่แล้วคุณมีหัวใจที่บริสุทธิ์คุณมีดวงความรักที่เหมือนกับเวลารักใครเนี่ยก็รักแท้อยู่แล้วคุณมีรักแท้กับใครคนหนึ่งไปอยู่แล้วแม้กระทั่งคนที่เขาทำร้ายคุณน่ะ แต่ขอตอบเลยว่าถ้าวันนี้เขาทิ้งคุณไปถ้าวันนี้เขาไม่เห็นค่าคุณเนี่ย ไพ่7ดาบครับ ต้องเป็นเขาเองนั่นแหละที่สุดท้ายดาบที่เขาถือไว้เนี่ยมันกระทิ่มแทงเขา เพราะฉันทำนายแบบนี้เลยคนรักของชาวราศีกันย์ที่เขานอกใจหรือมีคนอื่นนะครับหรือทะเลาะกับคุณไปเนี่ย ผมขอตอบว่าสุดท้ายที่เขาไปเลือกคนอื่นแล้วเนี่ย นะครับหรือเขาทำอะไรที่มันทำให้คุณเจ็บวันนี้เขาจะรับความเจ็บปวดเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณครับโดยการที่เขาแอบมองแอบส่องคุณแต่ไม่กล้ากลับมานะครับแต่เขาจะเข้าใจเองสักวันหนึ่งก็สิ่งที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ยมันเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน เพราะเหมือนกับเขาเสียรักแท้ไปเอาความเจ็บปวดให้กับตัวเองอะอยู่แบบดีๆไม่ชอบอยู่แบบมีความสุขความสบายใจรักแท้ไม่ชอบชอบไปหาเรื่องใส่ตัวเพราะเจ้าเจ็ดดาบขอตอบแล้วเขาอาจจะไปเจอความเจ็บปวดไปเจอความเสียใจและเขาจะเข้าใจคุณทีหลังก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเขาต้องหากล่ะที่ต้องเสียดายรักแท้ ต้องเสียดายชาวราศีกันย์ที่มอบกับรักแท้กับเขาไปอะหรือคนที่มอบความมั่นคงมอบการดูแลเรื่องเงินเรื่องทองนะครับหรือมอบความสบายใจให้กับเขาไปอะแต่สุดท้ายเขาเป็นฝ่ายทำร้ายมันเป็นฝ่ายทำลายมันเองเขาตั้งหากล่ะ ที่ต้องกลับมาขอโทษคุณที่ต้องกลับมาคืนดีต้องกลับมารักคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณ เพราะสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง The Sun ก็แล้วทั้ง The Lover ก็แล้วทั้งความรักก็แล้วทั้งเรื่องเงินทองก็แล้วทั้งความเชื่อใจทั้งการให้อภัยก็แล้ว แต่สุดท้ายนะครับผมตอบไปแล้วว่าถ้าคนจะทำร้ายเราถ้าคนจะทิ้งเราหรือคุยคนอื่นเนี่ยหรือมีคนอื่นหรือทิ้งเราไปเนี่ยยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉันขอตอบว่าคิงถือเหรียญครับ เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมารักคุณเขาจะกลับมามั่นคงกับคุณเองด้วยตัวของเขาเองนั่นแหละเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้นะครับชาวราศีกันย์ ไพ่ใบต่อมาสำหรับชาวราศีกันย์หลายท่านถ้าเกิดเลิกราคนรักไปแล้วนะครับเกิน7เดือนนะครับแล้วเขาไม่ได้กลับมาคุยกลับมาวนเวียนกับคุณเลยนะ ไพ่ใบนี้บอกว่า2เหรียญหมายความว่าเหมือนกับเรามีทางไปอีกทางหนึ่งเพราะสำหรับใครก็ตามที่เลิกกับคนรักไปนะครับแล้วตัดสินใจจะ move on ก็ตามหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานก็ตามผมขอตอบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้น นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนั้นเนี่ยเพื่อไปเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเนี่ยไพ่เห็นไหมครับ2เหรียญเหมือนกับเราออกหัวไปแล้วอะแล้วก็ต้องออกก้อยอะ เพราะฉะนั้นคุณเคยหกล้มเคยร้องไห้เคยเสียใจเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะจะตกลงมาเจ็บปวดเสียใจวันไหนก็ไม่รู้ และไพ่ The Sun หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้น คุณจะเจอ King ถือเหรียญกับ The Lover ครับ ขอทำนายว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆนะครับเลิกกับใครไปเกิน7เดือนเนี่ยนะครับผมขอตอบว่า The Lover กับ King ถือเหรียญคุณจะพบเจอความรักที่บริสุทธิ์คุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับ คนที่เขาเหมือนกับคุณน่ะ คนที่เขาถือเหรียญเหมือนกับคุณหมายความว่าคนที่เชื่อมั่นเชื่อใจได้คนที่เขาจริงจังชัดเจนกับความรักคนที่เขาอยากจะเห็นคุณค่าคุณอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อย่างน้อยมันคือความสัมพันธ์ที่ The Sun มันเริ่มจากความเข้าใจมันเริ่มจากความห่วงใยจากความสบายใจต่างฝ่ายต่างรักกันต่างฝ่ายต่างดูแลต่างฝ่ายให้ความจริงจังจริงใจต่อกันไม่ใช่ว่า ไม่ชัดเจนไม่ใช่ว่าไม่มั่นคงไม่ใช่ว่าเราดูตัวเล็กเหลือเกินเวลาที่อยู่กับเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า2เหรียญครับใครรู้สึกเหมือนกับยืนอยู่บนเส้นด้ายบางๆหรือยืนกระต่ายขาเดียวจะเจ็บปวดเสียใจวันไหนก็ไม่รู้ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเราดูตัวเล็กเหลือเกินเวลาอยู่กับเขาอะทำอะไรไปก็เหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับจะทำร้ายเราวันไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นค่าเราหรืออะไรเงี้ย นะครับเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยใครที่อยู่แบบนี้ผมขอตอบว่าถ้าคุณออกมาได้คุณจะออกมาได้นะคุณจะหลุดพ้นนะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นผมขอตอบว่าคุณจะมีทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าคุณจะเปลี่ยนจากเสียใจเป็นมีความสุขจะพบเจอความรักที่มันมั่นคงจริงจังชัดเจน แต่ไพ่ใบต่อมาครับ ขึ้นมาว่า Tower ส่วนหนึ่งที่ชาวราศีกันย์หลายท่านเป็นอยู่ตอนนี้คงเหมือนกับคนที่เป็น Tower เลย บ้านหลังเนี้ยนะครับถูกเขาทำร้ายอะนะครับถูกเขาทำลายมันถูกเขาทำร้ายหัวใจถูกเขาทำให้เจ็บปวด แต่กว่าจะรักกันเนี่ยเป็นไพ่บ้านหลังเนี้ยคุณคงรักเขามากอะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายท่านผมขอตอบเรื่องหัวใจของคุณเหมือนกับไพ่ Tower เลยตอนนี้เหมือนกับร้องไห้เหมือนกับเสียใจ เหมือนกับหัวใจเรามันแตกสลายอะขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายขนาด บ้านหลังเนี้ย tower หลังเนี้ยมันยังแหลกเลยเราไม่คิดว่ามันจะพังเราไม่คิดว่าเขาจะเลิกกับเราเราไม่คิดว่าเขาจะทิ้งกันไปเราไม่คิดว่าจะต้องมีปัญหาหรือทะเลาะกันหรือจะต้องจบกันน่ะเพราะเหมือนกับบ้านที่เราสร้างกันมาสิ่งที่เราทำมาด้วยกันความรู้สึกดีที่ผ่านกันมาเนี่ยเราไม่คิดว่าวันนี้หัวใจเราจะแตกสลายนั่นเอง เพราะฉะนั้น Tower ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าใครหลายคนที่เจ็บปวดหรือเสียใจหรือร้องไห้อยู่ตอนนี้หรืออกหักมาเนี่ยผมขอตอบไว้ก่อนเลยว่าพยายามนะครับพยายาม ที่จะซ่อมมันใครหลายคนพยายามที่จะซ่อมบ้านหลังนี้พยายามซ่อมความรักพยายามเข้าไปคุยกับเขาพยายามไปขอโอกาสพยายามไปขอคืนดีกับเขาก็มีแต่เห็นไหมครับถ้าเกิดใครเลิกราไปเกิน7เดือน นะครับผมขอตอบเลยว่ามันอาจจะซ่อมไม่ได้แล้วหัวใจมันแตกสลายไปแล้วแก้วที่มันร้าวเนี่ยกลับมาต่อกันก็ไม่เหมือนเดิมหรอก เพราะฉะนั้นขอตอบเลยถ้าเกิดใครเลิกกันไปไม่เกิน7เดือนถ้าคุณยังเจ็บยังเสียใจนะครับยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่หรืออยากจะซ่อมบ้านหลังนี้อยู่ คุณอาจจะลองให้โอกาสคุณอาจจะลองปรับความเข้าใจอาจจะลองปรับสมดุลกับคนรักของคุณก็ได้นะภายในช่วงของเดือนธันวาคมหรือมกราคม2เดือนนี้แหละที่เราจะหาเวลาในการพูดคุยกันดีๆลองปรับความเข้าใจกันใหม่ลองไปถามเขาดูว่าจำได้หรือเปล่าว่าเนี่ยเราเคยมอบสิ่งนี้ให้เขานะเราเคยทำสิ่งดีร่วมกันมานะเราสองคนเคยเป็นคู่รักกันนะเธอจะทิ้งกันลงจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองหรืออาจจะใช้เวลาร่วมกันอีกสักพักนึงก่อนที่จะจบกันไปจริงๆก่อนที่จะเจ็บปวดหรือเสียใจหรือบ้านหลังเนี้ยมันจะพังทลายจริงๆนั่นเอง นะครับผม ก็มาดูไพ่ของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็การแนะนำนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้าหรือว่า Knight of Wands ขอทำนายความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักที่เลิกรากันไปเนี่ยนะครับเขาอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดเขาอาจจะทำอะไรไปโดยการที่เหมือนกับไม่ได้คิดดีๆอ่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำร้ายคุณนะครับเผลอทำร้ายคุณด้วยอารมณ์นะครับทิ้งคุณไปด้วยอารมณ์หรือโกหกหลอกลวงเราถามว่าเขารู้ตัวไหมเขาก็รู้ตัวแต่เวลาทุกครั้งที่เขามีปัญหาทุกครั้งที่เขาเสียใจ นะครับทุกครั้งที่เขาหาความรักความมั่นคงที่สุดเนี่ย หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมครับก็คือชาวราศีกันย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมดทั้งหมดไพ่2ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักของคุณอาจจะทิ้งคุณไปหรือทำร้ายคุณหรือโกหกหลอกลวงนะครับหรือมีคนอื่นแต่สุดท้ายเขาจะคิดได้ครับ สุดท้ายเขาจะกลับมาคิดได้เพราะมันคือความมั่นคงที่รักเขามากที่สุดก็คือชาวราศีกันย์นั่นเอง แต่เห็นไหมครับว่าเราอย่าลืมนะว่าเขาเคยทำลายความเชื่อใจความรักแท้ที่เรามอบให้กับใครสักคนหนึ่งไปอ่ะ เพราะฉะนั้น2เหรียญหมายความว่าถ้าเกิดเขากลับมาคุณอาจจะลองคุยลองศึกษาลองใจเย็นลองปรับความเข้าใจกันใหม่ดู นะครับว่ามันได้หรือเปล่าว่ามันยังจะไปต่อกันได้หรือเปล่า นั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับสำหรับคนที่เป็นไพ่เดือนธันวาคมเนี่ยไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่า8ไม้เท้าหรือว่า Eight of Wands นะครับขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยความรักของคุณเนี่ยนะครับอาจจะมีการติดต่อสื่อสารอาจจะมีการที่เหมือนกับหลุดพ้นจากความเหนื่อยเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเหมือนกับ หัวใจพังแล้วเสียใจแล้วถูกหักหลังถูกทำร้ายแล้วถูกทิ้งไปแล้วแต่ไพ่แปดไม้เท้าหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ย คุณจะหลุดพ้นออกมาจากมันครับคุณอาจจะเหมือนกับคนที่หมดแรงแล้วอะถามว่ายังให้อภัยอยู่ไหมให้อภัยเขาแล้ว ยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้ว แต่เหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหวอะอาจจะเหมือนกับเหนื่อยอาจจะเหมือนกับขอเลิกเดินจากไปขอเลือกเดินออกมาจากตรงที่มันเหมือนกับไม่ได้หมดรัก นะครับไม่ได้หมดรัก แต่หมดแรง นะครับแต่เหนื่อยเลยต้องออกมาอะไรเงี้ยต่อให้ตัวเราไม่อยากจะไปนะต่อให้ตัวเรายังรักเขาอยู่หรืออยากจะหาทางคืนดีกับเขาหรือให้อภัยเขานะ แต่เห็นไหมครับแปะไม้เท้าอ่ะมันก็ไม่เหลือที่ให้คุณยืนอยู่ดีคุณก็เลยต้องออกมาจากตรงนั้นน่ะเพราะไม่ใช่ที่ของคุณ นะครับเขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณหรือทำบ้านหลังนี้พังหรือทำลายหัวใจคุณหรือทำลายบ้านหลังนี้ นะครับ นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ตำแหน่งที่9แนะนำชาวราศีกันย์เดือนธันวาคมว่า The Empress ครับ ขอทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์เนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกอ่อนโยนเป็นคนที่ใจดีผู้ชายผู้หญิงก็ตามนะคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์เป็นจิตใจที่มีคนรักแท้อยู่แล้วนะครับมีคนเข้ามาสนใจมีความสุขความสบายใจอยู่แล้วด้วยตัวของคุณเองอ่ะเอาง่ายๆเลยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเวลารักใครเนี่ยก็รักเต็มที่ก็มีหัวใจแห่งรักแท้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามเป็นคนแบบนี้เอาไว้อย่าให้ใครมาเปลี่ยนคุณเป็นคนที่โกรธเกลียดความรักหรือใจร้อนนะครับหรือเป็นคนไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ Empress หมายความว่าถ้าเกิดใครถามว่าเราควรทำยังไงไพ่ใบนี้แนะนำว่าควรจะทำเหมือนเดิมควรจะใจเย็นๆควรจะเป็นตัวเราเนี่ยแหละอย่าให้ใครมาสนใจว่าเราทำดีแล้วไม่ได้ดีอย่าให้ใครคิดว่าเราดี นะครับแล้วไม่ได้อะไรเพราะความดีมันคือเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง ไพ่ Empress ก็เลยบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณเป็นคนที่รักใครมากเหมือนแม่รักลูกอ่ะเหมือนพ่อรักลูกอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่สุดท้ายเกิดใครไม่เห็นคุณค่ารักแท้ของคุณเนี่ย เห็นไหมครับ มีคนมากมายที่เขามองเห็นภาพด้านนี้แล้วเขาอยากจะเข้าไปคุยอยากจะอยู่ตรงนี้ข้างๆคุณน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณมีค่ามากกว่านั้นคุณมีค่าตัวคุณเองอยู่แล้วขอเพียงให้คุณใจเย็นๆขอเพียงให้คุณนิ่งขอเพียงคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้เมื่อไหร่มีความสุขเมื่อไหร่ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเดี๋ยวรักแท้คู่ที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยก็จะเข้ามาเอง นะครับก็ขอทำนายให้แบบนี้เลย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Nine of Swords หรือไพ่9ดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านว่า9ดาบ บทสรุปความรักของคุณเนี่ยขึ้นมาเลยว่าใครหลายคนอาจจะเหมือนกับยังเจ็บปวดยังเสียใจยังร้องไห้ ยังเหมือนกับนอนฝันร้ายอยู่เลย ยังเหมือนกับยังคิดถึงเขาทั้งน้ำตาอยู่เลยยังคิดถึงที่มันผ่านมาอยู่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้ Nine of Swords เนี่ยผมแนะนำนะว่าเราร้องไห้ให้พอเลยเสียใจให้พอเลย อย่าไปห้ามตัวเองไม่ให้เสียใจอย่าห้ามตัวเองให้อดทนอย่าห้ามตัวเองไม่ให้เหนื่อย ร้องไห้ให้เหนื่อยร้องไห้ให้เสียใจให้พอแล้วสุดท้ายคุณก็ออกมาซะ แล้วคุณจะพบเจอรักแท้ที่เป็นของคุณคุณจะพบเจอความสุขที่แท้จริงนะครับคุณจะกลับมามีความสุขจะกลับมาเป็นตัวเอง นะครับคุณมีค่าอยู่แล้วคุณมีหัวใจที่ดีอยู่แล้วกลับมาเป็นตัวเองให้ได้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันผิดหวังเสียใจ นะครับเหนื่อยก็ออกมานะครับเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ ออกมาให้ได้นะครับขอให้คุณเนี่ยร้องไห้พอเสียใจให้พอแล้วเดี๋ยวความอิสระเนี่ยมันรอคอยเราอยู่หมายความว่าความสุข สิ่งดีๆหัวใจที่มีค่าของคุณเนี่ยมันรอให้คุณออกเดินทางต่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ ร้องไห้ให้พอเสียใจให้พอ แล้วก็พักให้เต็มที่ นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสู้ใหม่ นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยสำหรับชาวราศีกันย์นะครับไพ่ oracle นะผมใบสุดท้าย บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่า The Princess and the Pea นะครับ แล้วก็เขียนว่า Sensitivity นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีหัวใจที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว คุณมีความรักที่มีคุณค่าอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะเหมือนกับ sensitive คุณอาจจะเชื่อคนรัก อาจจะร้องไห้จะหวั่นไหวง่ายกับคนรัก ไว้ใจคนรักง่าย เชื่อใจคนง่ายไป แต่สิ่งนี้มันบอกคุณแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคุณเอง คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีคุณค่า เป็นคนที่เหมือนกับ Princess and the Pea อยู่แล้วอะเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะครับ น่าทะนุถนอม มีความสุขได้ มีคนเขาอยากจะรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วอะเพราะคุณเป็นคนที่มีค่าอยู่แล้วนะครับด้วยตัวของคุณเองไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็ตาม คุณเป็นพระราชาพระราชินีที่มีค่า ที่คนรักคุณเนี่ยจะต้องเข้ามาหาคุณที่รักคุณในสิ่งที่คุณเป็นน่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับ นอกจากเป็นตัวคุณเอง นอกจากรักตัวเอง นะครับ อยู่กับคนที่เหมือนกับรักเรา เลือกสิ่งดีให้กับตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มีคุณค่ามีความสุขนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกเสียใจไว้ใจใครไป อาจจะอ่อนโยนนะครับ อาจจะอ่อนไหว ง่าย แต่ไพ่เป็นว่าพยายามเอาความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมารู้สึกตัวเองใจดีใจเย็นอย่างเงี้ยดีแล้ว รักใครก็รักด้วยความจริงใจ รักใครก็ด้วยความรักแท้เนี่ยดีแล้ว เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยพบเจอพระราชา พบเจอจากพระราชินี พบเจอเนื้อคู่ของคุณเองนั่นแหละ นะครับเขาต่างหากเราที่ต้องเสียดายรักแท้จากคุณ นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ